การเชื่อมจิตเนี่ยต้องขออนุญาตใช้คำนี้ว่ามันไม่ใช่คำของพระคัมภีร์คำว่าเชื่อมจิตเนี่ย ภายใต้วัฒนธรรมของบ้านเรานะฮะมันจะเอียงไปทางไสยศาสตร์พระคัมภีร์ใช้สำนวนอย่างนี้นะครับว่าเป็นความสัมพันธ์กับความผูกพัน โดยเปรียบเทียบว่าพระองค์เป็นเหมือนเถาองุ่น และเราทั้งหลายเป็นแขนง แต่เป็นแขนงที่พวกเราได้กลับใจใหม่แล้วมารับเชื่อพระเยซูแล้วแล้วใช้คำว่าติด และติดเนี่ยคุณภาพของมันนะต้องเป็นติดสนิทคำว่าสนิทหมายความว่าลึกซึ้งถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เนาะต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างลึกซึ้งจากการที่พระองค์ทรงนำเราหลังจากที่เรากลับใจใหม่แล้วนะครับมามีความผูกพันกับพระองค์จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเป็นส่วนหนึ่งของเถาและตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถเข้าถึงความจริงเกี่ยวกับการสัมผัสพระเจ้าได้และตรงนี้เรารับรู้ได้ครับ จากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบห้า ข้อเจ็ดนะฮะถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราเนี่ยพระเจ้าพระเยซูคริสต์ตรัสเองนะถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านเห็นไหมมีพระคำของพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น คือมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่ทางใจฮะทั้งชีวิตครับตัวตนที่แท้จริงของเรา ถูกเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวตนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเพราะมาจากพระวิญญาณของพระเจ้า